สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่รวบรวมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก สำหรับวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ เก้า เค เจ็ดสองศูนย์ Iskander ขีปนาวุธพื้นดินสู่พื้นดินที่ทรงพลังจากประเทศรัสเซีย ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ทั่วโลกจับตามอง โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีการปรับปรุงใหม่ที่น่าสนใจมากมาย ที่เราจะมาอัปเดตให้คุณฟังแบบครบถ้วน เก้า เค เจ็ดสองศูนย์ Iskander เป็นระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่ออกแบบมาเพื่อให้สามารถเคลื่อนย้ายและโจมตีเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ โดยในรุ่นสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ได้มีการปรับปรุงทางเทคโนโลยีทั้งในเรื่องของระบบนำวิถีที่ทันสมัยขึ้น และการเสริมความสามารถในการหลบหลีกการสกัดกั้นจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู โดยราคาของ Iskander ในตลาดโลกยังคงเป็นความลับในระดับยุทธศาสตร์ แต่คาดการณ์ได้ว่ามีราคาสูงขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากการเพิ่มขีดความสามารถด้านเทคโนโลยี ในส่วนของเครื่องยนต์ Iskander ใช้เครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็งที่สามารถเร่งความเร็วสูงสุดได้ภายในไม่กี่วินาที และสามารถยิงได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่น่ากลัวสำหรับเป้าหมายในระยะใกล้ถึงกลาง เรื่องขององค์การประหยัดเชื้อเพลิงอาจไม่ใช่ประเด็นสำคัญในอาวุธประเภทนี้ แต่ในแง่ขององค์การใช้งานจริง Iskander ได้รับการออกแบบให้สามารถใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย และสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ภาคสนามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในตัวรถนำส่งขีปนาวุธมีพื้นที่สำหรับลูกเรือที่มีความสะดวกสบาย มีระบบควบคุมที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายแม้ในภาวะตึงเครียด ตัวรถยังสามารถบรรทุกขีปนาวุธได้มากกว่าหนึ่งลูก พร้อมระบบโหลดอัตโนมัติที่ช่วยให้สามารถยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็ว ด้านเทคโนโลยีการสื่อสารและการควบคุม มีระบบอินเทอร์เฟซที่ทันสมัยเชื่อมต่อกับดาวเทียมและระบบควบคุมกลางแบบเรียลไทม์ ทำให้การควบคุมและวางแผนโจมตีมีความแม่นยำและยืดหยุ่นสูง ด้านความปลอดภัย Iskander ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงความอยู่รอดของลูกเรือ ระบบควบคุมอัตโนมัติสามารถปิดการทำงานได้ทันทีหากเกิดความผิดพลาดหรือถูกโจมตี พร้อมฟีเจอร์ช่วยเหลือคนขับและลูกเรือ เช่นระบบหลบหลีกอัตโนมัติและกล้องตรวจจับภัยคุกคามจากระยะไกล ช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตในสนามรบที่มีความเสี่ยงสูง สรุปแล้ว เก้า เค เจ็ดสองศูนย์ Iskander ยังคงเป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลก และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็มีการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านเทคโนโลยี ความสามารถและความปลอดภัยหากคุณสนใจเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์แบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ